ในเรื่องที่สี่นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการสร้างและการจัดการผู้เรียน สำหรับครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่ต้องการใช้งานเครื่องมือของ Google สำหรับช่วยในการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย กูเกิล Classroom นั้น ในเรื่องของการสร้างและการจัดการผู้เรียนก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ควรจะทราบและก็เข้าใจ เนื่องจากหากคุณผู้ชมนะครับผมได้มีการใช้งาน กูเกิล Classroom จะต้องทราบวิธีการใช้งานประกอบด้วยการสร้างและการจัดการชั้นเรียน การสร้างและการจัดการรายวิชา การสร้างและการจัดการผู้สอน การสร้างและการจัดการผู้เรียน การส่งงานมอบหมายและการตรวจงาน การทำข้อสอบและการเก็บคะแนนของผู้เรียน การตรวจสอบรายงานผลคะแนนของผู้เรียน และการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้สอนและผู้เรียน ซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมดดังนี้ การสร้างและการจัดการผู้เรียนจะอยู่ในส่วนของรายวิชาเรียน โดยเมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะพบกับรายวิชาเรียนที่ผู้สอนสร้างเอาไว้ ในที่นี้นะครับผมจะพบอยู่ทั้งหมด สี่ รายวิชา ทดสอบโดยการเลือกรายวิชา อี ซี อี สองศูนย์สอง โดยการคลิกที่รายวิชา จากนั้นนะครับผมจะเข้าสู่รายวิชาเรียน เมื่อเข้าสู่รายวิชาเรียน อี ซี อี สองศูนย์สอง แล้วนะครับผมจะพบกับเมนู People ซึ่งจะเป็นเมนูสำหรับการจัดการผู้เรียนนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นเมนู People จากนั้นนะครับผมเมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับผมจะพบกับข้อมูล สอง ส่วนก็คือ Teacher หรือผู้สอน และ Student หรือผู้เรียน ในกรณีต้องการเพิ่มผู้สอนในรายวิชานี้ก็สามารถคลิกที่สัญลักษณ์รูปคนบวกตรงนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นการเข้าสู่เมนูเพิ่มผู้สอน ในกรณีที่ผู้สอนอยู่ในรายชื่อผู้ติดต่อแล้วนะครับผมจะสามารถเลือกผู้สอนได้เลย แต่หากไม่อยู่จำเป็นจะต้องเพิ่ม ก็สามารถเพิ่มผ่านการพิมพ์ชื่อ หรือการพิมพ์ผ่านอีเมล เพื่อให้บุคคลนั้นนะครับผมกดตอบรับการเป็นผู้สอนร่วมกันได้ สำหรับการเพิ่มข้อมูลของ Student หรือผู้เรียนนะครับผมก็สามารถคลิกได้ที่สัญลักษณ์รูปคนบวกตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการเข้าสู่เมนูเพิ่มผู้เรียน ในกรณีนะครับผมถ้าหากผู้เรียนเนี่ยอยู่ในรายชื่อผู้ติดต่อแล้วก็สามารถเลือกผู้เรียนได้เลย แต่ถ้าหากไม่อยู่นะครับผมแล้วจำเป็นจะต้องเพิ่มเนี่ยก็สามารถเพิ่มผ่านการพิมพ์ชื่อ หรือการพิมพ์ผ่านอีเมล หรือจะเป็นการส่งลิงก์ก็ได้นะครับเพื่อให้บุคคลนั้นเนี่ยกดตอบรับการเป็นผู้เรียนก็ได้ เมื่อเพิ่มผู้เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมและเมื่อผู้เรียนกดตอบรับการเข้าเรียนเนี่ยซึ่งปกติแล้วนะครับผมจะเป็นการยืนยันผ่านอีเมลของผู้เรียนเอง โดยการกดที่ลิงก์ที่ทาง Google Classroom ส่งมาให้ จากนั้นนะครับผมเมื่อเข้าสู่ชั้นเรียนจะพบว่ามีผู้เรียนใหม่ที่กดยืนยันการเข้าชั้นเรียนมาเรียบร้อยแล้ว ปรากฏอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้เนี่ยการสร้างและก็การจัดการผู้เรียนเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ